นะสิ่งที่เราเห็นอยากจะชี้ชวนดูก็คือว่าถ้าเรามองจากตารางทั้ง สาม อันเนี่ยสิ่งที่มีความแตกต่างกันมากที่สุดระหว่าง effective IR กับ ineffective IR เนี่ยมันคือข้อที่สองนะคะก็คือในเรื่องของตัว ประเภทกิจกรรมความถี่และช่องทางการสื่อสารนะคะจะชี้ชวนดูว่ามีความต่างอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ หนึ่ง และสามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ ต้นๆนั่นหมายความว่ากิจกรรมหรือการทำ IR เนี่ยในเรื่องของความขยันสม่ำเสมอและการหาช่องทางอย่างที่เมื่อสักครู่ทางพี่ชาหรือคุณชนิดเรียนว่าเราอาจจะต้องไปดูว่ากลุ่มผู้ลงทุนที่เรา segment เนี่ยเป็นใครอยากจะให้ใครเข้ามาลงทุนในเราหรือเรามุ่งหวังกับใครเพราะฉะนั้นในเรื่องของกิจกรรมที่เราจะทำนะคะไม่ว่าจะเป็น inbound roadshow outbound roadshow หรือว่าช่องทางในการที่เราจะสื่อสารกับทางด้านของผู้ลงทุนถ้าเป็นรายย่อยเราอาจจะสื่อสารในลักษณะของการมาพูดคุยพบปะในประเทศเรามีกิจกรรมที่สนับสนุนซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปเพราะนั้นมันจะมีความสำคัญในลักษณะแบบนี้ทีนี้หลายท่านที่เราเคยคุยกับบริษัทจดทะเบียนจะบอกว่าเออ เวลาที่ผมจะรู้ว่าใครคือผู้ลงทุนของผมผมอาจจะรู้ได้อย่างน้อยเนี่ยปีละหนึ่งครั้งนะคะจากการที่เราปิดสมุดทะเบียนผู้ถือในแต่ละปีตอนที่จะต้องมีการประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้นตรงนั้นเองเนี่ยถ้าหลายๆท่านเห็นเนี่ยมันจะสามารถเห็นได้เลยว่าเรามีรายย่อยสักประมาณเท่าไหร่เรามีกลุ่มผู้ลงทุนสถาบันเนี่ยคือใครด้วยนะนอกจากจำนวนเท่าไหร่แล้วคือใครบ้างคือมันจะเห็นหมดตรงนั้นนี่ถามว่าความถี่อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งหลายๆบริษัทจดทะเบียนที่เราเจอเนี่ยบอกว่ามันน้อยเกินไปเขาก็มาขอใช้บริการเพิ่มเติมว่าบางบริษัทบอกว่าขอปิดบุ๊กทุกเดือน เพื่อที่จะมอนิเตอร์หรืออาจจะเป็นทุกสามเดือนเพื่อที่จะมอนิเตอร์ดูว่า หน้าตาของผู้ลงทุนของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะแล้วก็พยายามดูในเรื่องของกิจกรรม IR หรือการทำ activity ต่างๆให้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายของบริษัทนะคะ อันนี้จะเริ่มเข้า case study ให้ฟังก็คือกรณีของตัวซิงเกอร์พี่ช้างอยากจะ โอเค ซิงเกอร์เป็นบริษัทที่เลือกมาเนี่ยเนื่องมาจากว่าไซส์ของเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักแล้วก็อยากจะให้เห็นถึงในเรื่องของการที่เขามีจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างที่สำคัญนะคะซิงเกอร์เข้าใจว่าแต่ละท่านคงรู้จักกันดีแล้วน่าจะเป็นลูกค้ากันบ้างนะคะ บริษัทนี้ เริ่มมาร้อยกว่าปีนะคะปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่บริษัททำหรือว่า business model ของเขาเนี่ยจะมองออกมาเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในครัวเรือนท่านท่านอาจจะเป็นผู้ใช้บริการอย่างเช่นพวก จักรเย็บผ้าซิงเกอร์ตู้เย็นซิงเกอร์อันนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ พวกตู้เย็นแอร์ต่างๆอีกอันนึงที่เขาเริ่มมีการขยายไปก็คือผลิตภัณฑ์ในเชิงพาณิชย์ยกตัวอย่างเช่นตู้เติมเงินมือถือหรือว่าอาจจะเป็นพวก ตัวนี้ค่ะก็คือเป็นเครื่องทำน้ำต่างๆนะคะก็คือเป็นลักษณะของตู้แช่เบียร์แช่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการ diversify ตัวธุรกิจของตัวซิงเกอร์ทีนี้ซิงเกอร์เนี่ย
เมื่อเมื่อหลายปีก่อน นานมาแล้ว พวกผม เพิ่งมาเริ่มทำผมมาเริ่มทำงาน นายผู้หญิงท่านหนึ่งก็สั่งว่า ช่วยออกไปเยี่ยมบริษัทจดทะเบียนหน่อย เพราะเรา สามสิบ ปีแล้วไม่ค่อยมีใครไปหาบริษัทเลย สองปีนั้นพวกผมก็เยี่ยมไป สี่ร้อย กว่าบริษัท ที่จดทะเบียนอยู่ ยังไม่ได้รวมพวกที่เข้าใหม่นะครับ คือพวกท่านอีกหลายร้อย รถพังไปคันหนึ่ง นะครับ เพราะมันอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วแต่มันเป็น the best exercise ของพวกผมที่ได้เจอมา ก็ คุณปวีณาก็ไปก็คุณสมานันท์ด้วย นะครับใช่ไหมสมานันท์ก็ไปทรมานพวกผมด้วย ตอนนั้น แล้วเราก็ไปเจอบริษัทหนึ่งคือบริษัทเนี้ย กำลัง in trouble เลย ศูนย์แปด market cap ไม่ถึง สามร้อย ล้าน วันนี้ ห้าพัน วันนี้ ห้าพัน นะฮะ market cap ตอนนั้นไม่ถึงสามไม่ถึง สามร้อยบริษัท ศูนย์แปด กำลังเปลี่ยน management กำลังวุ่นเลย นะครับ insider เพิ่งขึ้นมา run ก็คือคุณบุญยง แกก็ต้องมานั่งทำ strategy ที่จะ deal กับ stakeholder customer supplier investor ต้องมา recommunicate message ใหม่ และลบภาพพจน์คำว่า Singer as a จักรเย็บผ้า นะครับ difficult นะครับ เพราะว่ามันเป็น มันไม่ใช่ พี อาร์ ธรรมดานะครับ มันเป็นร้อยปีแบรนด์ และ ร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับ แล้วก็คุณบุญยงก็สนิทกับพวกเรามาก็สนิทกับคุณปวีณากี่ปีนี้แกก็ปรึกษาคุยกัน how he turns around this เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่าขอให้คุณปวีณาเล่า เพราะว่าเล่า from her viewpoint ว่าที่เห็น ว่า how he turns it around เพราะเขา turn around จริงๆ และนี่ credit to very effective I R message เพราะมันเป็น พี อาร์ ผสม IR ที่ยากมาก เพราะมันเอาร้อยกว่าจากปีจากเย็บผ้า มาเปลี่ยน business model จนวันนี้ investor จากที่ เออลืมนะลืมลืมลืมโชว์ไอ้ตัวว่าจำนวน investor วันนั้นมันไม่กี่พันคนจนนี้หลายพัน ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้เท่าไหร่ สามพันเจ็ดจากไม่กี่ร้อยอ่ะ คนมันไม่ซื้อแล้วตอนนั้นมันบริษัทมันขาดทุนมันเจ๊งมันไม่มีใครสนใจ ใครซื้อหุ้นซิงเกอร์บ้างอย่างนี้ดีกว่า เมื่อปี สองพันแปด ไม่มีนะฮะ นะครับ แต่ว่า เขา address segmentation ของลูกค้าเขา แล้วขยันมากในเรื่องของการทำ investor relation งั้น อ่ะปวีณาเชิญ
ก็ถ้าดูจากกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยหนึ่งมันมาจากใจเขาก่อนว่าผมอยากจะ turn around คือมันเป็นจังหวะด้วยอะค่ะว่าตอนที่เราเข้าไปเนี่ย ขาดทุนสะสมก็อยู่พอสมควรแล้วก็ ตัว หนี้สินก็เยอะอยู่มากพอสมควรนะคะแล้วก็ตัวธุรกิจของเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าที่คุยกันเมื่อสักครู่ว่า business model เป็นเรื่องที่สำคัญคือส่วนหนึ่งที่เขามีขาดทุนสะสมเยอะเนี่ยมาจากการเปลี่ยน business model จากเดิมที่เขาขายพวกจักรเย็บผ้าต่างๆเนี่ยก็อยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็ก้าวไปสู่ธุรกิจในเรื่องของ leasing จักรยานยนต์นะคะทีนี้จากจุดที่เขาไม่ได้ชำนาญเนี่ยมันก็เลยทำให้ ธุรกิจ leasing จักรยานยนต์เนี่ยเกิดหนี้เสียจำนวนมากมีการคืนสามารถยึดคืนจักรยานยนต์มาได้แบบเยอะมากนะคะซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคุยกับเราก็คือบอกว่ารู้ตัวแล้วล่ะว่ามาผิดที่ผิดทางสิ่งที่เขาจะทำอันดับแรกก็คือเขาต้องจัดการกับตัวธุรกิจ leasing จักรยานยนต์ของเขาออกไปก่อนก็คือใช้วิธีการที่ว่าตัดแล้วก็ยอมรับในส่วนของตัวขาดทุนที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ในลักษณะของการ turn around เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมควรจะต้องกลับมายืนในจุดที่ผมชำนาญนะคะก็คือในเรื่องของการทำ ขายธุรกิจต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของจักรเย็บผ้าเอยตู้เย็นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขามองในส่วนของว่าเขาเอาจุดแข็งที่เขามี คนตามจังหวัดต่างๆที่สามารถไปช่วยขายก็ขยายอย่างเมื่อสักครู่ที่เรียนว่าไปในส่วนของผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์มากขึ้น แล้วเขาก็พยายามนะขณะนี้สิ่งที่ดูก็คือพยายามจะรักษาสมดุลของสองธุรกิจนี้ให้ได้ทีนี้ในจุดที่เขาเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณยังมีขาดทุนสะสมเยอะขนาดนี้แต่มันเป็นจังหวะที่คุณกำลัง turn around เนี่ยทำไมคุณไม่สื่อสารให้ investor คุณได้เข้าใจว่าคุณกำลังทำอะไรแล้วคุณจะไปทางไหนนะซึ่งสิ่งที่เราไปนำเสนอทางพี่บุญยงวันนั้นก็คือเรามีกิจกรรมอันนึงพี่สนใจไหมก็คือเรื่องของ Opportunity Day เป็นกิจกรรมที่เราจัดให้กับบริษัทจดทะเบียนทุกบริษัทนะคะแล้วแต่ใครอยากจะมาก็มานะจัดที่ตึกตลาดหลักทรัพย์เราก็เรียนพี่เขาว่าถ้าพี่มาตรงนี้พี่จะพบกับนักลงทุนต่างๆที่เขาสนใจในหุ้นของพี่นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ถ้าไม่ฟังที่ตลาดหลักทรัพย์เราถ่ายทอดสามารถที่จะฟังจากที่ไหนก็ได้แล้วมันก็บันทึกเทปเก็บเอาไว้ผู้ลงทุนอยากจะเข้ามาดูเมื่อไหร่ฟังธุรกิจของพี่เมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ แกก็มาทันทีเลยนะคะในรอบแรกที่เราเชิญแล้วก็สิ่งที่แกทำถัดๆมาก็คือความถี่ในการที่แกเข้าพบ investor จากจุดที่ ธุรกิจอาจจะยังไม่ค่อยดีนักแกก็พูดตาม fact ความเป็นจริงแล้วก็อธิบายว่าสิ่งที่แกกำลังจะไปคืออะไรใช้จังหวะต่างๆในการพูดคุยกับทางด้านของนักลงทุนนะคะก็มาใช้บริการเรื่องของ Opp Day เราอีกอันนึงที่เราจัดให้กับ
โทษโทษนะครับ ที่สำคัญคือแกไม่หนีนะครับ bad result ก็มานะครับ Most company หนีนะครับ มาเฉพาะตอน good ตอน bad หนี เพราะฉะนั้น consistency สำคัญนะครับ เพราะ investor โดยเฉพาะ value investor เดี๋ยวนี้เขาดูนะครับ ถ้า bad performance อธิบายว่ามัน bad แล้วมันจะ turn round ไง ดีกว่าหายเงียบจาก radar screen แล้วพอดีแล้วโผล่มาใหม่ มีบางคนเนี่ยก็มาบ่น โอ้ทำแทบตายไม่เห็นมันดี ผมก็มานั่ง track เสร็จบอก พี่พี่พี่มาเฉพาะเวลา performance พี่ดีอะ เวลา performance พี่ทรงๆ พี่ก็หายหัวไปเลย แล้วพี่จะ expect consistency จากแฟนคลับยังไง นะครับต่อ
นอกจากกิจกรรมตรงนั้นเนี่ยพี่เขาเข้าร่วมในเรื่องของการที่เราเชิญ Investor เนี่ยไปเยี่ยมบริษัท เพื่อจะไปดูว่ากิจการของพี่เขาเนี่ยมันมีการ turn around ยังไงดูยังไงก็คือให้เห็นกับตานะคะแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เขาทำเป็นระยะระยะด้วยก็คือในเรื่องของการทำพวก press conference ในจุดสำคัญสำคัญที่มีการปรับเปลี่ยนยกตัวอย่างเช่นสามารถที่จะเริ่มล้างขาดทุนสะสมได้จุดที่เขาเปลี่ยนธุรกิจเพื่อที่จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะแล้ว channel ที่สำคัญอีกอันนึงที่ทางซิงเกอร์ใช้ก็คือตัวเว็บไซต์ของบริษัทนะคะเขาไปปรับรูปโฉมของเว็บไซต์ของเขาเนี่ยใหม่เพื่อที่จะทำให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่ Investor สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆของเขาได้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะฉายให้ดูในส่วนของเว็บไซต์นะคะอันนี้อาจจะมองว่าเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้ามันขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจขึ้นอยู่กับเรื่องที่ท่านต้องการที่จะสื่อสารกับ Investor หลายอย่างท่านอาจจะเอาเว็บไซต์ของบริษัทที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ หรืออยู่ใน เซ็ต ร้อย เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็จะบอกว่าเขาทำงานทางด้านของ IR เนี่ยอย่างไรบ้างมันก็จะมีพวกวิดีโอแล้วก็สไลด์ Presentation ต่างๆเนี่ยอยู่ในข้อมูลของเขานะคะมีพวก annual report รายงานประจำปีข้อมูลต่างๆที่เปิดเผยต่อตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เวลาที่เขามาทำกิจกรรม Opportunity Day กับเราเนี่ยนอกจากที่จะเก็บอยู่ที่ตึกตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ย เขามีการลิงก์เว็บจากของของของเราเนี่ยไปยังเว็บไซต์ของทางบริษัทนั่นหมายความว่าสามารถที่จะเพิ่มช่องทางหรือ view viewer ถ้าใครเข้ามาดูเว็บที่เว็บของบริษัทก็สามารถที่จะเข้าถึงตัวกิจกรรมเหล่านี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องต้องเรียนว่าในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญแล้วบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กำลังเตรียมตัวอยู่เนี่ยจริงๆท่านมีเวลานะคะในการที่จะเข้าไปดำเนินการแล้วก็วางแพลตฟอร์มต่างๆเอาไว้แล้วเมื่อมีข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ insert หรือว่ามองเหล่านี้เนี่ยเข้ามาได้ประกอบกับเวลาที่ท่านเข้ามาเป็น listed นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว how เดี๋ยว how to เนี่ยผม ผมเก็บไว้ให้คุณเจมส์ มีอะไรอยากจะถามบ้างไหมครับ คุยกันได้นะครับ มีคำถามอะไรบ้าง ถือว่าแลกเปลี่ยน ความ รู้กัน อยากถามอะไรบ้างครับคือคือเคสเคสนี้เป็นเคสหนึ่งที่ที่ที่ให้เห็นว่าถ้าถ้าตั้งใจจริงๆ มันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับเราเข้าใหม่เนี่ย key มันคือว่าต้องมอง long term เลยว่าเราจะวางแผน แล้วสำคัญที่สุดคือ คนที่จะเป็น spokesman และคนที่จะพูด on behalf ของบริษัท อย่าเปลี่ยนคนพูดกลางคัน คนที่พูดครั้งแรกจะต้องรู้ว่าเขามีหนึ่งต้องรู้ว่ากฎกติกามารยาทของตลาดเนี่ยอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้ ใช่ไหมครับ แล้วพูดมากน้อยแค่ไหนพูดถี่แค่ไหน พูดแล้วอย่าให้เกิดปัญหา มีคนโทรศัพท์มาถามบอกว่าเอ๊ะไอ้ข้อมูลนั้นยังไม่เคยเห็นเห็นพูดเลย นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรายื่น filing ข้อมูลเป็นยังไง ก็อย่าพูดเกินข้อมูลที่เรายื่นใน filing จนกว่าวันที่เคาะกระดานกิ้ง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 แล้ววันนั้นค่อยพูดว่าข้อมูลมันเปลี่ยนไปแล้วไม่เป็นไร นะครับ เมื่อวานนี้ผมมีเคสหนึ่ง อันนี้เล่าให้ฟังได้ เพิ่งเคาะกระดานไปเมื่อวานนี้ศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ ใช่ไหมครับ ศรีสวัสดิ์พาวเวอร์เป็นผมเรียกว่าเป็น microfinance consumer finance ที่เข้าถึงชุมชนที่ดีที่สุดที่เรามีใน case study ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ นะครับ เพราะฉะนั้น investor ต่างชาตินี่เขา สนใจมากเลย นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเคสนี้ก็จะเป็นเคสที่ investor ต่างชาติ จะต้องเข้ามานั่งคุยกับบริษัท เพราะว่ามันเป็น business model ที่มันสามารถที่จะไป copy แต่ไม่รู้จะ develop ได้อีกหลายประเทศเลยใน ในในในแถวนี้ แล้วถ้าขายอะไรที่มันไปพร้อมกับคำว่าอาเซียน หรือ เอ อี ซี ตัวนี้คือขายได้นี่บริษัทเขาก็รู้แล้วลูกสาวสองคนก็เก่งในการที่ communicate นะครับ คุณพ่อก็เป็นคนนี้ run คนนี้ communicate แกก็แบ่ง การบ้านให้เรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างเมื่อวานเนี้ยเขาก็พูดจากตั้งแต่เตรียมตัวเข้ามาก็พูดทุกอย่างตาม filing key นะฮะ พูดทุกอย่างตาม filing ไว้ ถึงแม้ตัวเลขมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็ยึดพูดทุกอย่างตาม filing once once trade once trade งบออกปุ๊บข้อมูลอันใหม่มาก็พูดตามนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันสำหรับ ไอ พี โอ นะครับ ก็กรุณา อย่าไปพูดอะไรเกิน filing เรียกแขกไม่คุ้มนะครับ เพราะเดี๋ยวจะโดนถามว่า เอ๊ะ ที่คุณพูดมันไม่เหมือนกับที่เทคนิคพวกนี้ต้องฝากให้ถาม เอฟ เอ ว่าอะไรพูดได้ แต่สำคัญที่สุดคือคนพูด เพราะคนที่จะมาพูดเนี่ยมันต้องพูดได้ทั้งตัว strategy พูดได้ทั้งตัว financial นะครับ ไม่งั้น ท่านให้คนนั้นพูด สุดท้าย investor เจอแล้วบอกว่าไม่เอา ขอ request เจอ ซี อี โอ เมื่อไหร่เจออาการนั้นต้องเป็นบิ้งบิ้งแล้วนะครับ ว่าท่าทางอั๊วจะเหนื่อย เพราะถ้าท่านเป็น CEO ท่านควรจะมีงาน CEO ที่ต้องทำไม่ใช่แน่นอนต้องเจอ investor บ้าง แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกครั้ง investor มาต้องมาเจอ CEO งั้นต้อง involve คนที่ทำ IR กับในวางเวลาเรานั่งคุย strategy ต้องให้เขาเข้าใจด้วย อย่าให้บอกว่านี่คือหน้าที่คุณคุณพูดแค่นี้ นี่คือข่าวมันไม่ใช่นะครับ มันคนที่เขาเล่นเกมนี้เป็นเนี่ยเขาโตกันขนาดไหนผมไม่รู้ละนะครับ แล้วมันมีเครื่องมืออยู่เต็มไปหมดเลย ที่ตลาดหลักทรัพย์ทำคุณปวีนาก็มีเครื่องมือที่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าไม่มีคำถามนะครับ เดี๋ยวไปเครื่องมือนะครับผมจะพยายามเสร็จเร็วเพื่อให้เวลาเขามากกว่านะครับ เพราะ how to อยู่ที่เขา แต่ผมแค่วันนี้บอกว่ามี tools อะไรบ้าง ที่ตลาดหลักทรัพย์มีเตรียมไว้ เพื่อช่วยให้บริษัท จากวันแรกที่เข้ามาทุกคนทำเองหมด เดี๋ยวนี้พวกผมเตรียมไว้เยอะมากเลย อยู่ที่ว่าท่านจะใช้มันแค่ไหน หนึ่งใน tools นั้นก็คือว่าหลังจากเข้ามาแล้ว เริ่มรู้แล้วว่าบริษัทเริ่มมีคนสนใจ แต่จะขยาย free float หรือว่าส่วนที่ขายหุ้นให้กับประชาชนให้นักลงทุนมาถือหุ้นทำยังไงที่จะเพิ่มตัว float เพิ่มจำนวนหุ้นที่มีสภาพคล่อง หรือเพิ่มทุนโดยที่เจ้าของเองไม่ได้ give in too much มันมี tools อะไรออก warrant ทำอะไรแบบไหน ที่ปรึกษาทางการเงินเขาจะมาเล่าให้ท่านฟัง ถ้าท่านมี ซี เอฟ โอ ที่เข้าใจก็จะพอเข้าใจ แต่ว่าพวกผมเนี่ยหนึ่งคลิกหนึ่งคลิก พวกผมเนี่ย break down เป็นสูตรให้นะครับ ตอนคุณจรัมพรมารับตำแหน่งเมื่อ สี่ ปีก่อน พี่นกใช้หลัก segmentation ของ customer จนพวกผมเนี่ยวันนั้นไม่ต้องคิดเลย คิด segmentation อย่างเดียว ว่าเราจะ segment ลูกค้าเราอย่างไง เราจะ service ลูกค้าตาม segmentation เพราะแกมาแบบแบงก์ไทยพาณิชย์ segment ลูกค้า จนเรามา figure out ว่าไอ้ทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยจริงๆแหละแต่เราไม่เคย segment มันแค่นี้เอง ทุกอย่างมีอยู่แล้วนะครับ คุณปวีนาก็เลยรับหน้าได้มา segment tools เครื่องมือทั้งหลาย ซึ่งเชิญคุณปวีนาเล่า เพราะว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ผมเดี๋ยวผมกลัวเล่าผิด
จริงๆ อยากจะต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่าตัว IR มันมีส่วนช่วยในเรื่องของเออบริษัทยังไง สภาพคล่องมันมีผลในเรื่องของการที่เราทำ IR มากน้อยแค่ไหน แต่อันนึงนอกจากสภาพคล่องจากการที่เราทำ IR เนี่ยมันสามารถที่จะมีสภาพคล่องในการซื้อขายจากเครื่องมือทางการเงินได้เช่นเดียวกัน หมายความว่ามันจะมีหลาย ๆ ตัวช่วยที่เข้ามา การทำ IR support ในส่วนหนึ่งละ แต่ถ้าเรามองว่าในส่วนนี้เนี่ยปริมาณหุ้นของเราไม่เพียงพอนะคะเราต้องการเงินที่จะไปขยายกิจการ ก็อาจจะต้องมีการเพิ่มทุน ทีนี้เครื่องมืออย่างที่เรียนวันนี้เนี่ยวันนี้จะไม่ลงรายละเอียดนะคะ เพราะไม่งั้นจะเกิดอาการตกกระจายมากว่าโอ้โหทำไมมันเยอะแยะอะไรประมาณนี้ แต่เราจะมีทีมงานคือตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียน เราก็จะมีอีกหนึ่งทีมงาน เรียกว่าฝ่ายพัฒนาบริษัทจดทะเบียนนะคะก็จะทำการบ้านดูแลท่านเป็นลักษณะของเคส by case แล้วก็เข้าไปหารือกับท่านว่า เท่าที่เรามองเนี่ยสภาพคล่องตอนนี้ของท่านเป็นแบบนี้นะ ท่านมีจุดประสงค์ยังไง อยากจะมีการขยายทุนหรือเพิ่มทุนหรือจะทำอะไรบ้าง ก็จะเป็นการให้คำแนะนำตัวต่อตัวนะคะเครื่องมือที่เรามีนะวันนี้เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของการขยายเงินทุนของท่านเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนในลักษณะของ อาร์ โอ ให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ให้กับผู้ลงทุนเฉพาะเจาะจง หรือ ทำการขายหุ้นแบบที่ท่านกำลังเข้าตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือท่านอาจจะสนใจในเรื่องของหุ้นกู้นะซึ่งอย่างกรณีของทางพี่บุญยงซิงเกอร์เนี่ยถึงแม้ว่าไซส์ของเขาจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่เขาก็มองหุ้นกู้เป็นอีกหนึ่ง instrument ที่สำคัญ แล้วก็ใช้เป็นเรื่องของการขยายหรือหาเงินเข้ามาปรับโครงสร้างหนี้นะคะ เครื่องมือบางตัวจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสภาพคล่อง คือปริมาณหุ้นของท่านได้ ยกตัวอย่างเช่น เข้ามาในตลาดอาจจะมีพาอยู่ที่ ห้า บาท หนึ่ง บาท ทีนี้ปริมาณการซื้อขายหรือราคา มันอาจจะขึ้นไปในระดับหนึ่งละ มันก็อาจจะเป็นต้องมีการ split par ออกมา หรือบางอย่างท่านอาจจะมองว่าสภาวะตลาดไม่ค่อยดีเลยนะคะ หุ้นของท่านเนี่ยยังไม่ได้สะท้อนราคาที่ควรจะเป็น แล้วเครื่องมือไหนล่ะที่พอจะช่วยเราได้ คือเครื่องมือที่มีทั้งหมดเนี่ยมันสามารถช่วยได้ทั้งในสภาพที่สภาวะตลาดดี แล้วก็สภาวะที่ตลาดไม่ดี อันนั้นก็คงเป็นในเรื่องของรายละเอียดที่เราไว้คุยกันนะคะ ทีนี้มาพูดถึงกิจกรรมที่จะส่งเสริมหรือว่าช่วยในการสนับสนุนงาน
แป๊บแป๊บแป๊บเดียวนะฮะขอความหมาย สไลด์เมื่อกี้นี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ตกใจนะครับ สไลด์เมื่อกี้นี้กำลังบอกว่า there's life after ไอ พี โอ ไม่รู้จะแปลภาษาไทยยังไง นะครับ
จริงบอกไปตรงๆก็ได้พี่
หมื่นหกพัน ล้านคือเงินที่ระดมทุนใน เอ็ม เอ ไอ ยุค แปด ปีที่ผมอยู่เนี่ย ไอ พี โอ เนี่ยระดมทุน หมื่นหกพัน ล้าน แต่อีก สามหมื่น กว่าล้านระดมทุนหลังจากเข้านะฮะ รวมทั้งหมด ห้าหมื่น เกือบ สองหมื่น ทั้งหมด ห้าหมื่น ล้านเนี่ย วันวันเข้ามาระดมครั้งแรก ไอ พี โอ มันแค่ หมื่นห้าหมื่นหก นะฮะ แต่อีก สามหมื่น กว่าเนี่ยมาหลังเข้านะครับ แล้วทุกคนยังเป็นเจ้าของอยู่นะครับ คือทุกคนทำ IR เป็น ถ้า communicate กับ investor เป็น ตอนที่กลับมาหาเขา แล้วใช้เครื่องมืออะไรก็ตามในนี้ investor เขาตอบรับ เขา willing ที่จะ เดินตามท่าน เพราะท่านจะขยายธุรกิจ ไอ้ครั้งแรกเนี่ยเอาไปขยายแต่ว่าขยายแล้วดีมันไปต่อ แต่อย่าคิดช็อตเดียวนะฮะ ชีวิตหลัง ไอ พี โอ เนี่ย แล้วพวกผมมา figure out ไอ้ตรงเนี้ย ตอนที่พวกผมไปเดินสาย สองร้อย สาม สี่ร้อย บริษัท แล้วมา figure out ว่า เออแล้วทำไมบริษัทไม่ค่อยเพิ่มทุนวะ เพราะถ้าไปดูนะ เครื่องมือทางการเงินกับการเพิ่มทุนเนี่ย ก่อนยุคคุณจรัมพรเนี่ย stable ตามบุญตามเกิดตามมีตามกรรม หลังพี่นกมาพี่นกพอให้ segment ปุ๊บ มาบางอ้อ ว่า ปะโถ ปัญหาของการเพิ่มทุนไม่ได้อยู่ที่บริษัท ไม่ได้อยู่ที่ ผู้บริหาร แต่อยู่ที่กรรมการ ทำไมเราถึงออกโปรแกรมที่เรียกว่า Financial Instrument for Director ยุคแรกที่ออก แปดสิบเอ่อสิบ กว่าเมนูนี้ เราใช้ trick อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ผมก็ไปเยี่ยมบริษัทจดทะเบียนแล้วเขาก็บอกว่า เอาเข้าบอร์ดแล้วบอร์ดแม่งมาอนุมัติ เออว่าเฮ้ย พี่ ผมจะออกโปรแกรมนี้สอน Finance ให้กับกรรมการ แต่ผมขอนะพี่ สองคนต่อบริษัท และพี่ต้องเลือก the most difficult director ที่พี่มี most ignorant most difficult most low tech most เขาเรียกว่ารุ่นพ่อ รุ่นที่พูดอะไรแล้วแม่งก็นั่น แต่ต้องให้เกียรติแกนะเว้ย เชิญแกมาเข้าคอร์สนี้ก่อน ให้แกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปนี้ว่าเฮ้ยใครมีก๊อปปี้ไหมใครมีก๊อปปี้สักชุดไหมไอตัว checklist สักเล่มหนึ่ง ไม่ได้เอามา เดี๋ยวเดี๋ยวไปดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวโชว์ให้ดูดาวน์โหลดได้ เชื่อไหมครับ ผม create a bus ตอนนั้น แล้วเอาคนสอนที่สุดยอดเลย เอฟ เอ ทุกคนมาช่วยกันสอนช่วยกันทำอันนี้ทำร่วมกับสมาคมชมรม ไอ บี ไม่ได้ทำเองนะครับ เพราะ เอฟ เอ ได้ได้ business เอฟ เอ ได้ business เอฟ เอ love พวกผมกันมาก เพราะว่าผม create business เกิดขึ้น จากปีปีหนึ่ง create มี instrument แค่ สี่ห้าสิบ instrument ต่อปี ล่อไปปีแล้วอะเกือบสองร้อย สองร้อยกว่า เออร้อยเจ็ดสิบถ้าผมจำไม่ผิดเกือบสอง แล้วแต่ละปีผมจะเป็นคนออกบอกธีมเองว่าปีนี้เล่น instrument ไหน อ่าเหมือนโทษนะครับแคมเปญ marketing ครับ ไอ้ปีนี้เล่น stock dividend เว้ยช่วงนี้เล่นอันนี้เว้ยช่วงนี้เล่นนี้ แล้วเราก็ create แต่ผม address the most difficult part ของ every company board of director ก็คือว่า difficult board จน difficult board เป็นแล้วครับ มี checklist ตอบคำถามได้ สามารถ challenge company secretary กับ ซี เอฟ โอ ซึ่งผมก็ต้องเตรียมกับพวก ซี เอฟ โอ บอกพี่บางครั้งก็แกล้งโง่บ้างนะ ก็ให้ ให้เขาเออ ท่านเก่ง เพราะสุดท้ายพี่ใดพี่ท่านเขาโอเค ทำอยู่กี่ปี สามปี ทำถี่มาก ไล่ทุก instrument เลย แล้วทุกคนก็ส่งกันมาเต็มไปหมดเลยนะ เตรียม เฮ้ย ใครแม่งเรื่องมาก กรรมการท่านไหน ท่านรุ่นที่ไม่ได้เรียน finance นานแล้ว และท่านไม่เข้าใจพวกเครื่องมือใหม่ๆ พี่ส่งมานะ แล้วก็เริ่มทยอยส่ง จนหลังๆ ตอนนี้ management เริ่มมาแล้ว ทำให้เกิด coherent ใน board of director มากขึ้น ในการที่จะเข้าใจว่าเครื่องมือทางการเงินเป็นยังไง ฉันใดฉันนั้น ท่านเลือกกรรมการที่เข้ามา ถ้าท่านคิดว่าท่านยังมีปัญหานั้น แล้วท่านต้องการความช่วยเหลือ บอกคุณปวีนา เดี๋ยวจัดคอร์สอยู่ทุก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 เดือนสองเดือนส่งมา เดี๋ยวพวกผมจัดการให้ เพราะเพราะผมเรียนนะครับ Board of Director Discussion เป็นเรื่องที่เครียดนะครับสำหรับคนที่ไม่ไม่เคยเจอระบบโดยเฉพาะมาจาก Family Business ที่ Governance ไม่เคยมี Board of Director ไปเชิญคนนอกมาต้องให้เขามีความเข้าใจธุรกิจไม่พอ ต้องให้เขาเข้าใจว่าในตลาดทุนมันมีเครื่องมือที่จะช่วยท่านได้อย่างไรบ้าง ผมทำหน้าที่ address issue นี้เพื่อ smooth ให้บริษัทสามารถเติบโตไปเติบโตต่อไปได้ เพราะไม่งั้น โทษนะ รุ่นลูกก็เหนื่อยกว่ามั่นพ่อ run อยู่คนเดียว ส่งพ่อมาเรียนมา ให้ป๊าป๊ามาเข้าใจหน่อยว่ามันมีเครื่องมือที่ช่วย ไม่ใช่ว่า เอ อา พอเพิ่มทุนลูกตกใจไม่เอา เพราะว่า dilution นะครับ แต่มันมี other way of doing it นะครับ มันมี trick อื่นอีกเยอะเลย ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาสอนอันนี้นะครับ แค่เล่าให้ฟังว่า แต่พวกนี้ลิงก์กับ IR นะครับ ทุกอย่างลิงก์กับ IR หมดนะครับ เพราะท่านไม่ communicate ว่าท่านจะมีการใช้เครื่องมือทางการเงินเพิ่มทุนอันไหนดียังไง นักลงทุน panic ตกใจ นึกว่าบริษัท in trouble ต้องเพิ่มทุน ขายนะครับ ฝากฝากฝากเตือนไว้ว่าทุกอย่างมันลิงก์กลับไปหมดเลยนะครับ อ่ะ ต่อ ชอบมากเลยสอนแบบนี้ผมไม่เหนื่อย
จริงตรงนี้ก็ถือได้ว่าได้คุยกันไปบ้างแล้วแหละเรื่องของตัว Opp Day เรื่องของการที่เรามีจัดอบรมสัมมนาอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เมื่อสักครู่เรียนก็คือพวก Company Visit Thailand Focus หรือว่ารางวัล Set Award ที่เราให้กับบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วเราก็มีสื่อต่างๆที่ใช้จริงๆตรงนี้อยากจะเดี๋ยว demo ให้ดูน่าจะดีกว่าขอ demo ดีกว่าค่ะมันจะได้เห็นภาพที่ชัดนะคะ พี่ถอดอันนั้นกุ้งเอาอันนี้มาติดโอเคอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เรื่องของตัวกิจกรรม Opp Day ค่ะว่าสามารถที่จะชมผ่านอินเทอร์เน็ตได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็น channel ที่ผู้ลงทุนสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เป็นสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย provide ให้กับทุกบริษัทจดทะเบียนในแต่ละไตรมาสหลังจากงบออกเนี่ยนะคะจะมีบริษัทเข้ามาร่วมจอยใน activity เนี้ยโดยแต่ละไตรมาสก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยบริษัทบริษัทในเซ็ตกับ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยจะจอยกันอยู่สักประมาณสามในสี่เป็นบริษัทในเซ็ตอีกหนึ่งในสี่เป็นบริษัทจาก เอ็ม เอ ไอ นะคะซึ่งสิ่งที่เราทำตอนแรกๆก็ทำผ่านแค่ในเรื่องของตัวเข้าชมหลังจากนั้นเราก็มีการทำแอปพลิเคชันนะคะเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันบน iPad Android ต่างๆอันนี้ สำหรับตัวไตรมาสเมื่อวันที่ หก พฤษภา เอส เอ็น ซี ก็จะเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะ เอส เอ็น ซี Former เป็นบริษัทที่บอกว่าผมจะจองบริษัทแรกของทุกๆไตรมาส แล้วก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งก็จะจองบริษัทแรกเช่นกัน จนกระทั่งคุณชนิดต้องเรียกสองบริษัทนี้ แล้วก็ผมจะโยนหัวและก้อยพี่เลิกเป็นคนละไตรมาสแล้วกันนะวันหนึ่งไตรมาสหนึ่งอาจจะเป็น เอส เอ็น ซี ขึ้นก่อน อีกไตรมาสหนึ่งจะเป็น พี เอส แอล ขึ้นก่อนนะคะก็จะเป็นสองบริษัท
ผมผมผมเรียกว่า good good problem เป็น good problem คือคือเขาแย่งกันผมก็เลยเรียกเฮียเฮียมามาสองคนเลยคุณคารินมาอ่ะ
ที่ อืม
head or tail โอเคไตรมาสนี้อยู่แล้วก็ alternate from now from now on ผมก็จองให้คุณสองคนเพราะคุณอยากจะเป็นคนแรกนะครับก็เขาก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น archive นะครับ ผม archive ย้อนหลังไป ตอนนี้
ห้าหกไตรมาส
ห้าหกไตรมาสแล้วมั้งย้อนกลับไปเยอะมากเลย
คือทางด้านนี้จะเห็นคนพูดนะคะ แล้วก็จะบอกว่าท่านคือใครตำแหน่งอะไร ทางด้านขวามือของท่านเนี่ยจะเป็นสไลด์ Presentation ที่บริษัทนั้นใช้ ซึ่งถ้าสมมติว่า
นี่กลับไปตั้งแต่สองพันหนึ่ง สองพันสิบเอ็ด
มาดูในลักษณะของ
ย้อนหลัง
Archive เนี่ย ตรงไหนอยากฟังก็ scroll คือสามารถเลือกจุดที่เราอยากฟังได้ ก็จะเป็นสิ่งที่เรา provide ให้กับทาง Investor
นะครับ
แล้วเราก็จะเรียงตาม sector ต่างๆ เลือกรับฟังได้นะคะ แล้วก็สามารถย้อนหลังดูได้ในแต่ละไตรมาส ทีนี้นอกจากตัว Opp Day ที่สามารถฟังเมื่อสักครู่ เราก็พยายามรวมเหล่าของข้อมูลที่สำคัญของบริษัทจดทะเบียนเอาไว้ อีกข้อมูลหนึ่งที่เมื่อสักครู่เห็นก็คือตัว Fact Sheet นะ ซึ่งก็จะอยู่ในเอกสารที่ส่งให้ท่านด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดนะคะ ก็สามารถเลือกได้ทั้งความเป็นใครเป็น เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย นะคะ หรือเลือกเรียงตาม sector ก็ได้ อันนี้ก็จะมีครบทุกบริษัท ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผมผมผมเล่าให้ฟังว่า Fact Sheet นี้เป็นนวัตกรรมที่คุณจรัมพรยอมพวกผม วันแรกที่แกเข้ามาทำงาน แกก็ถามบอกว่า ถามชื่อบริษัทที่ไร Encyclopedia แม่ก็ตอบได้หมด บริษัทนี้เป็นอย่างนี้ก็ตอบ แล้วก็ถามว่าเฮ้ยอยู่เอาข้อมูลนี้ยังไงวะบอกว่าเก็บกันเองมาเป็นเวลากี่ปีวะห้าปีผมทำ
ตั้งแต่
document ผมทำ database ใหม่หมดเลยผมเก็บ every company every detail everything ผมเก็บ แล้วผมบอกว่าในสองหน้าผมตอบได้ว่าบริษัทนี้เป็นยังไงบ้าง